สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวก็ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกสด ครึ่งช้อนโต๊ะหั่นแฉลบนะคะแล้วก็จะมีผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมูสี่ขีดค่ะ มาดูกันเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะผัดหมูใส่ผักคันจองค่ะ มาดูกันเลยค่ะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราใส่หมูลงไปผัดก่อนค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปผัด มี ซอสฝาเขียวลงไปเลยค่ะ คุณพันจะใส่เต้าเจี้ยวไปเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ให้หมูสุกก่อนนะคะให้หมูสุกก่อน แป๊บนึงก็น่าจะสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะใส่ผักกันจองเลยค่ะ ผักกันจองลงไปผัดเลยค่ะ หอมเต้าเจี้ยวค่ะ กลิ่นหอมเต้าเจี้ยว ออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผัด ไฟแรงๆเลยนะคะ ให้ผักกันจองเราสลดก่อน นี่ค่ะ ไฟแรงๆเลยค่ะ นี่ค่ะผักกันจองเริ่มยุบแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้เราก็ใส่ ผงชูรสลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ยครึ่งช้อนชาขออภัย แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดต่อเลยค่ะ คุณสำลิดตุลาการก็น่าจะผัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันด้วยค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ สวยผักกันจองนี่ก็สีสวย เลยค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ เอาเดี๋ยวค่ะ ใส่ตัวนี้ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ไปผสมคลุกเคล้าก่อน แล้วก็ไว้โรยหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหอมกระเทียมเจียวปิดไฟเลยค่ะ หอม เอฟ ซี ค่ะ มีน้ำออกมาฉ่ำๆนิดนึง น้ำก็อร่อยนะคะหวาน นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่กระเทียมเจียวโรยหน้าเลยค่ะปึ๊บโอ้โหสุดๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง โอ้โหผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะช่ำๆเลยค่ะนี่ค่ะข้าวสวยร้อนๆตักราดค่ะพี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะช่ำๆสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะอือหือ ผัดผักคันจอง ใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะหน้าตาก็สวยอร่อยด้วยค่ะเลิศรสเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ